น่ะ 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 <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย กลับมาสู่วิวอันเก่าพี่น้อง ผู้เจ้าสาวเฮา เจ้าสาวยุคใหม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วแน่ แล้วก็คันบ่ทันแล้วก็สิซ่อยงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็มากับ
สวัสดีพี่น้อง
กับพระกับนางพี่น้อง คู่พระคู่นาง ส่วนเรามาคนเดียวเราโสดค่ะ จองได้จีบได้ค่ะ ตอนนี้โสด
ถ้าผัวไม่ว่า
<laughs> ไปย่าง เมือมื้อแลงติดตีนผัว <laughs> เรามากับคู่พระคู่นาง อันนั้นคือเจ้าสาว 2022 เอ้า ผู้ใดนั่นน่ะ เอ้า ผู้บ่าว ทักทายผู้สาวหน่อยกว่า อยู่ในกล้องนี่ เจ้าสาวคะ เฮ็ดหยังแล้วล่ะบ่เจ้าสาว หึ จับไก่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังแล้วล่ะบ่
แล้ว แล้ว ล้างถ้วยแล้วล่ะ
อันข้าวคั่วเอาพริกกันแล้วล่ะบ่
แล้วล่ะ
ป้า บางตู้เฮามาสายเกินไปพี่น้อง ของบ้านเฮาก็มีงาน คือบ่เมือเต้นนำเขาซะ
คืนนี้นะ
เพิ่นก็เมือบอกเมือกินข้าวกับผัวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็มีงานเฮ็ดได้แหละ
ก็ไปนะ อยู่
ไสพี่อ้ายบ่ได้มาบ่
อยู่นะ เมือบ้านนะเขามา
โอ้ จูงงัวเถิกมา โอ้ ติ๊กต๊อก
เอาไก่ผูตัวน่ะ
โอ้ เรามีงัวเถิกอีกพุ้นน่ะ เออ <laughs> จูงงัวมาไว้ค่ะ เจ้าบ่าว 2022 พี่น้องเอ้ย บ่าวยอด บ่เห็นแต่เหิง โพูน อันผู้ใดอันท้องปุ้งๆ นี่นะ บ่แม่นพี่น้องข่อยอยู่ ถ้าพี่น้องข่อยบ่ได้แม่นท้องปุ้งนะ
ปุ้งเลยสแต็กลาย
สแต็กลาย พี่น้องเอ้ย จบนะคะ
เลี้ยงลูก
โห หมากโมกะ หมากโมกับหมากโมบ่สุก
กินผู้เดียว
บ่คือบ่เอามันหน่วยมันสุกมา
จักนำเคยมา
เห็นแล้วหวีๆ มาสุเพิ่นมานะ เฮาเอิ้นนำลังบ่ทัน เฮาอยู่ในเฮือน
เคยใหม่ หมากโม เอาหมากโมกินบ่สุก
หมากโมเคยใหม่บ่นี่นั่น
เออ เคยใหม่
มันบ่ทันสุกแล้วหักปิด บ่ไป เพิ่นบ่ทันปิดเบิดบ่
ปิดเบิดแล้ว อันนี้หมากโมเขาเจ้า ลองใจ
โอ้ ตัวบ่งของจองเพิ่นกะ โห อาหารเที่ยงบ่นี่น่ะ หน่อไม้หรือก้านพร้าว หน่อไม้หรือหัวพร้าว ก็คือหัวพร้าวว่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานเรียบๆ ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ งานบ่ใหญ่โต หยังเสียงดัง อีซีไปซะซะ
สีเราไปเก็บผัก เออ อาเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ คุณอาบัดกุ้มแกงหน่อไม้
ดองแกงหน่อไม้พี่น้อง
คือบ่เข้ามันมาเต้นเมื่อคืนนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
หึ นอนก็บ่หลับ โพดโพว่าเสียงตู้เขา จนนั่นเฮือนสะเทือนแตรแตร
เจ้ารุ่นใหม่เด้นี่
หากบ่ได้ลงไป มีแต่พอดีแท็กสอดแจ้ง ได้ยินแต่เสียงเพิ่นนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
กูด่าในใจอยู่ หาตะมึงไง หาตะมึง <laughs> แม่นสาด อันโต๊ะตั่งน่ะบ่ได้มีบ่ เอาไปเรื่องใด
เขารอบแลง
เต็นท์บ่
รอบแลง
เต็นท์นะ บ้านใด
เฮียบอน
โอ้ น้ำนิ่มกับมื้อแลง
เขาก็สิเคลียร์มาเบิดเขาว่า
ทั้งน้ำทั้งโต๊ะทั้งเต็นท์ทั้งตั่ง เช่าเขา
แห้งเลยเฮ้ย
เช่าเขาเท่าใดน่ะไป
จัก
ยังบ่ฮู้
มันกะ 300 แหละ แต่โต๊ะกะ
300 หน่วยพุ้นติ
ชุดละ 20
เออ เออ ชุดละ
น้ำในอยู่นำเขาเจ้าเบิด อันนั้นมาส่ง
เต็นท์เดียวบ่
มาเต็นท์เดียว อยู่ตามโฮมน้ำ สาดทั้งหลายอยู่
บอกคนนั่นแหละเบิดแล้วบ่
ยังแต่สะกองก็ของแน่ว่าเว้าห่างๆ เอานะในนี่ก็
ยกเอาบ่
เออ แล้วคุ้มเทิงนี่ก็ว่าสิหาราคาเฮือน คุ้มนะ คุ้มนะก็บ่ได้หลายหลังเฮือนดอก
เออ เพิ่นยกเอา
บ้านใหญ่น้อยปังก็มีแต่สองคนเท่านั้น
บัดดองลูกสาวจังสิเอาเต็มที่บ่
บ้านใหญ่น้อยปังก็อาจจะอาตุเขาก็พอ
เออ มัน
สอง
บรรณาการ บรรณาการนาโมง น้องซิโน่บ่ เพิ่นนอนอยู่พี้บ่พี่อ้ายน่ะ ปล่อยไป บรรยากาศเฮือนเจ้าสาวพี่น้อง แม่น้องโพสี FC ก็โอ้ยดีใจนำเนาะ ไม่ได้เศร้าค่ะ เลิศนางว่ะ นางเลิศเลอมากว่าซั่น เจ้าสาว 2022
ต้องจับแม่สาวโพสีไปเสริมสวยว่าซั่นบางคน
เรียกว่าเสี่ยวพาไปหัวหน่วยเสริมสวยแม่ บ่ <laughs> ขนาดเสี่ยวสอนพาไปนะ
เฮ้ย เออ สอนนะ เสริมอยู่ไส
วันนี้นะเพิ่นยากแฮงวานเพิ่นก็ยากอยู่ เพิ่นพาไปซื้อนั่นซื้อนี่
เห็นแล้วอยู่หว่างอันแห่อันนั้นเลย เฮ็ดหอกองเจมาลาน ทักกับลาวอยู่ บ่เห็นแต่เหิงน่ะ สิมีแต่แกงไก่ มีแกงหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้อง ซื้อไว้น้องกินว่าซั่น มึงหัวยังขอด โอ้ย บักอันนี้ แขว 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 เอ้า อีแม่ทางนั้น บ่ เดือนใดสิคลอดนะ หรือเบิ่งน้องก็สิได้ยังแอบ
จักเดือน จักอยู่เดือนใดบ่จัก
โอ้ย ม่านลง เอ้ย บ่แม่น อิหยังก็เอิ้น
มันหลักอยู่
หลักอยู่ 3-4 เดือนมันจังเป็น
ฮื้อดูหาเสื้อนะ ฮื้อเสื้อดู
เออ เจ้าก็ 3-4 เดือนมาไป
เออ
เจ้ายังว่า 3-4 เดือน เฮาเฮ็ดก็ปีหนึ่ง ลูกเฮาจะเข้าโรงเรียนในท้องเลย
ตกลงจักเดือนเดี๋ยวนี้นะ
บ่จัก
เอา แปลว่ามันออกมายามใดก็ยามนั่นแหละ
พวกแมวอัน
บ่ได้นับเทื่อว่าซั่น
บ่ได้
ก็เลยบ่จัก
คันผู้เนาะ คันผู้มดลูกดีเนาะ เฮ็ดได้ก็อยู่ไว
เอฟซีเพิ่นว่า โอ้ย แม่น้องดำคือเอาลูกหลายแท้ ได้แต่นั่น อันบ่คุ้ม บ่ได้คุ้มบ่ หึ
กินบ่ได้
กินบ่ได้ คือบ่ซักเอาซะ
ซักกับเฮาแนวแล้วเทื่อกับปีหนึ่ง
ไผละหน่อย
ปีหนึ่งจังเป็น เฮาซัก
เออ มันก็เลยแบบว่า มันทำให้เฮาอันเลือดอันนั้นเนาะ เลือดลมบ่ดี
ลางเทื่อกับปีหนึ่งจังเป็น
สิเอ็กเบิ่งแล้วผู้หญิงคือผู้ชาย
ยัง
มันเอ็กบ่
ยัง
เฮานั่นเห็นอยู่ตอนงานแม่บ่าวบอยน่ะ ท้องเพิ่นอดโสดอดโสดนี่ เจ้ามานบ่ เออ <laughs> เพิ่นตั๋วเพิ่นสิขี้เหีย
คันผู้มดลูกดีน่ะ บ่อยากได้ก็มี
แม่น
คันสิไปก็ย่านอัน
คันเป็นผู้ชายแหละไปไล่น้ำคลองถิ่มเด้อ
เป็นอันผู้ชาย
ยังบ่อึ้ง
โอ้ย เป็นไล่น้ำคลองเลย เป็นไล่น้ำพายตลาด
สิไปไล่น้ำพายตลาด ตลาดเอ้ย สิเอาอยู่บ่น่ะผู้ชาย คันได้ผู้ชายน่ะ เอาอยู่บ่
ย่านมันขึ้นเมื่อ
ย่าน เออ ย่านคือหมออีว่าซั่น อีน่ะก็เมื่อๆ มาๆ บ่
เห็นได้อยากคืนเนาะ
คืนก็คืน
ขึ้นมา
แต่ขนาดใกล้ๆ กันยังคืนเนาะ
แม่นยังว่า
อันนี้ละใกล้
จะเอ
บ่มาหมูเลี้ยงไงบ่เที่ยวมาส่อง อุ้ย เป็นตาแพงเนาะ เพราะว่า
เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้
พอดีแล้ว
สิแกงหน่อไม้ให้เขากินก่อน เออ แป๊ได้ เฮาสิแกงหน่อไม้นะ เออ แป๊
คันมันบ่คืนเมือก็จะเอามาเลี้ยงอยู่ดอก
เฮาซื้อบักโม่พี่น้อง หน่วยละ 80 บาท
ไอเดียโดนแบนไอดีหนึ่ง ไอดีบ่คิดเกม
สู่ทีมงานแม่น้องผู้ซีกินพี่น้องเอ้ย บักดำมา
หน่วยหนึ่งจักบาทหมากโม่น่ะ
25,000 80 บาท
นี่ไอดีนี่ไอเกม
กำลังสิเตรียมแกงหน่อไม้พี่น้อง ได้ฟังหมากอื้อ กำลังปอกพี่น้องเอ้ย นี่ก็กำลังสิตำข้าวเบือ
ปลาเลยพอ 80
โอ้ พี่อ้ายเฮาก็ได้
ปีกายหน่วยละ 5,000
อันนี้หมากพริกอยู่สวนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเมือเก็บมื้อเช้านี่ อยู่บ้านน้องนกเขียน ป้า
เดี๋ยวจังมือสิพาไปเบิ่ง
มีแต่แนวเก็บมวนแต่ว่านี่
นะพี่ น้อง
พี่น้องไปเบิ่งซอยเฮาแน่หน่วยบักพริกนะ
เห็นอยู่
มันเกินอันลีหลอป้าจนจากสามหัวปมือ
เห็นอยู่สวน ปูน่ะ
โง่ครับมัน
บ่ได้แนมเขา
มาที่คักอะไรแนว
ป้า
มันแนมข่าวว่า
นี่
กิน
อืม
เอาอยากได้เด
กับเพอได้เนาะหน่าใหญ่เนาะกัด2
้
บาทต่อคำเนาะ
อืม
ไลวอฟี่
กัดอันหมากละ2คำเนาะ
หมามันน้อยแล้วเพลิน
ไอ้แนวมันได้นั่นมันบ่ชุก
ป้า เฮ้ยจะไปตะสั่งแท้เฮ้ย
มันชุกสิไปกล้าไว้อยู่
รวยเนาะ
บ่มีบ่มักชุกมีแต่มากครับนี่
หวานแห้งๆพี่น้องเอ้ย
แม่นมันบ่ทันสุก อันนี้ต่างหากอันนี้สีเขียว
สีเขียวมาเอาแล้วคอยก็มีอยู่
เพชรได้แบบนี้นะ
แบบเพชร
สีเขียว
แบบนี้บ่ค่อยเพชร
ได้ผักคะอยู่เฮ้ยผักคะ
บ่ได้
สิแกงใส่ยังใส่เฮ้ย
เขามาแงะ
หมด มีแล้วผักมะแงะนะ
ภาษี จะเก็บเอาแล้วผักมาแงะนั่น
นั่นน่ะ
นั่น เด้อ
ไปเอาใหม่เด้อเด้อ ผู้หมอกำลังนะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิลงมือแกงเองมื้อนี้
แม่น
แกงสู่เขากินก่อนมื้องานบ่าวดาวน่ะก็ออกไปกับแกงหน่อไม้สู่เขากินเสียนะแซ่บแซ่บแซ่บเบิดหมอหนึ่ง
แซ่บเด้อ น้ำไม้สดบ่คือน้ำไม้สง
อันสดหักจักมันเป็นหน่อไม้อีหยังเฮ้ยแบบเขาแกะแล้วหั้นเด้
หน่อไม้
แม่นหน่อไม้
ก็บ่แม่นหน่อไม้แรงหน่อไม้หวาน
บ่แม่นหน่อไม้เลี้ยงนอกบ่
จากเขาซื้อมาแต่ปากซอง
ร้านอยากหน่อไม้หวาน
ตำให้บ่เขาเบื่อน่ะ เจ้าสิตำให้บ่
แม่น
ตำเดี๋ยวเขาสิแกงสีอับปลาแดกลงมาเด้อสิ ปลาขอดกำลังสิลกคนไก่พี่น้องจักสิลาบหรือสิแกงพี่น้องเอ้ย โอ้ไก่ผูนี่หยาบขนาดได้ก่อน ต้มแล้วมันจะบ่หยาบเนาะ เดี๋ยวเขาจะตำข้าวเบื่อแล้วจังสิแกงหน่อไม้พี่น้องข้างมืออื้อกะ บ่าวขอด ข้างมืออื้อกะลอกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีผักบางแหย่พี่น้องใส่ผักบางแหย่ เบิ่งเย็นน้ำกันบาดนี้ฟ้าหมอคือบ่มีเนาะบาดนี้เนาะ
ปาดโถพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเป็นอันมือกล้องให้แม่เฒ่าเจ้เพิ่นสิแกงหน่อ
แกงหน่อไม้สู่เอ้ยน้องทีมงานแม่น้องภาษีกินก่อนพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ ลุยแนวแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไปกินเนาะ
หน่อไม้นะเฮ้ยนาใหญ่2 ปีว่าซะ
จนดำจนแหล่น่ะ สิกลายเป็นเขียวแหละ
บักพริกกะบักพริกอัน หกแตกพี่น้องเอ้ยตำบ่แหลก
<laughs> โอ้ ลงแล้วละหำ กำลังเอาคนออก
เอาคนเอาคนยังออก ว่ากะขาก
คนไก่
ว่ามันกะขากในกันนะเอาคนออก
บ่ได้จักได้
ผ้ามังอื้อน่ะบัดสิป้องยังใส่บ่
แม่น บ่ไปบ้านโพสีสิ เขาเฮ็ดหยังแม่
อืม ว้าเธอ
ปลาแดกเนี่ยบ่ได้ต้องบ่ บ่ เออ มาดูหน่อยยาย ที่จริงมันน่ะมีน้ำเลย ใส่น้ำ อุ้ยคือสีนวลเนาะประเด็นเนาะ
เป็นตานัวเนาะเป็นตาแซ่บ ใช้หยังก็แซ่บได้แบบนี้นะ ป้าเจสายไวขนาดพี่น้องเป็นจุดๆๆ
เขาโป้งเราไปได้เฮ้ย
โอ้ยเห็ดอยู่เห็ดกินนะบ่ได้ของพี่น้องเอ้ยนอกจากขี้ข้าน
หอมบ่ เฮ้ยเฮ้ย เขาโป้งเราไปได้เฮ้ย
อีหยังอะ โอ้ยมึงดูนะถ้าก็เอาเขาเบื่อลงใส่ปงน่ะ
เอาว่าไว้เอาว่า
น้ำหน่อยเพิ่มมาจากขาว
เอายังใส่ผักอยู่เด้ เอาเจ้าสาวไปใส่บ่
ได้แล้วมันกินละ กินละ
จาก
พักก่อนก็ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวว่าสิได้เป็นงานแต่งลูกสาวบัดสุดท้ายได้เป็นงานแม่เนาะ
เงิด
เงิดคัก
เลิศเลอค่ะท่านผู้ชม
กล้องเจ้างามบ่ดีเนาะแม่เฒ่าเนาะ
งามงามก็คนน่ะบ่งามบ่
บ่
ของโมกูซื้อให้สิแตกกูย่องกูจะบี้
<laughs>
เอา เอาเหียน้ำอ้าย เต้าก็อยากกินน้ำ
เอาใส่เบิดบ่พามือ
กระบอกเลยเฮ้ย
เอาดอกอันจุ่มมันใส่ในเฮามักดอกจุ่ม ฉันชอบ
น้ำหน่อยคนเนาะ
ล่มก็ล่ม
เบิดตุกหนึ่ง ดอกจุ่มเนาะ
โอ้ยแหมมา
ไผ่สูง
เป็นตาแสบอยู่ได้ล่ะ ใส่บ่น้ำตาล
แล้วแต่มัก
อีซี่ เอ้ย เอา หายซะ
อยู่ในเฮือนพุ
ซี เอาน้ำตาลมาให้หน่อยนะหน่อยหนึง มันเป็นตาแสบไหม เป็นตาแสบเนาะ
ได้ละจอบหนึ่ง
ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่ลายแสบลายโหลลงบ่ทงโหลไปหยัง
แต่ก็จะใส่ร้ายแล้วได้โอ้ยพอแล้วโอ้ ว้ายกินน้ำไรบ่เด้
โอ้ยสับนี่
อันนี้ดิเท้า
เฮ้ยหมอบักใหญ่ บ่ได้เต็มจองซ้ำท่านผู้ชมเว้ยครึ่งจองนะ
นั่นติ
ข้าหมอเขาบ่มีเนาะ
น้ำตาลเฮ้ย
หัวนัวก็เอาเลย
เออไงจ้างมันบ่พออัน เป็นงัว
ว้าย
มันบ่พอกินรถ
ยอมไม่ได้เฮ้ยว่าเลยนะ แช่พักไม่แยะแหละอันนี้
ต้องปิดอีก
ลงโคตร
บ่าวขอด หัวขวัญพี่น้อง หัวขวัญยังขอด
แม่แยะ บ่สิแม่ซะแล้วเนาะ
ผักแม่แยะ
แม่แยะ เพิ่นสิคิดเลิกได้หั่นนะ
อิ๊ว มันคือเลิกแล้วบ่จากหัวน่ะ
แม่แยะ หัวแอะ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 
โอ้ ไม่
<laughs>
เอาเลย
แบบนั้นบัดเพิ่นจ้ะเนาะ
ว้าว ผักแม่แยะ มันจนหัวไก่ใหม่
จ้า น้ำหัวไก่ บ่ได้กินหัว ไผสิกิน
หน่อยพูดบ่จักความอือ
แค่คน
พอแล้วเนาะ พอบ่เฒ่า
ซิมมัน
ลาบ่เฒ่า
อ่ะ ลาพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า สบายดีจ้า
ทางมันเฮาบ่ใส่เบิดบ่อันนั้น